สองสี่หนึ่งห้า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใครจะกินซอยยุบ
มึงไงกินเข้าไปในบ้าน
ใครคือบัสใครคือ
แข่งมาอยู่เหรอ
ใหญ่ขึ้นไป
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ตีป้อม
หนึ่งแปดสอง สี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดสองสี่หนึ่งห้าเข้ามาครับเข้ามา
เฮ้ยขอดูด้วยขอดูด้วยอย่าเพิ่งเริ่มนะแป๊บนึง
ได้ได้ได้
เฮ้ย มาแล้ว
ไอ้เหี้ยใหญ่ยาวมึงออกไป โอเคหนึ่งสองสามคนนะ โอเคแบนตัวเลยครับแบนตัวครับแบนตัว ห้ามมองครับห้ามมองทุกคนห้ามมองครับผม
หนึ่งเด้อไปหนึ่งเด้อ
แบน แบน
ห้ามมองนะครับห้ามมองครับ
บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟ
โอ้ เปิดมานะครับฝั่ง ฝั่งของอ่า เปิดมานะครับ เปิดมานะครับตอนนี้มีแม่สองตัวครับผม
แบนบัตเตอร์ไฟ เออเออ
เออเฮียเอาแม่งเอาแม่งเยอะๆก่อนเยอะๆก่อน อุ้ยแบนแบนบัตเตอร์ไฟดีกว่า มัดกากไอ้เหี้ย
ไอ้มันโหด
แน่นะว่าบัตกาก
แบนตัวอะไรอ่ะแบนตัวอะไรดีวะ
ฮะ
นี่ไง
ของนัดผิดอู้ทูเลน
มาอยู่
อู้ อู้อู้
โอ้
ให้เธอ
กิโล จริงเหรอ
จะเล่นเลยครับพี่เดี๋ยวมันมีออฟแล้ว
ฮะไม่อันนี้มันเอาบอกว่าไม่เล่นอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เล่นป่าไม่
ปลาปลา
อะไร ครับ
ตอนนี้นะครับทั้งสองฝ่ายได้เลือกครับเราจะมาได้นะครับอย่างแรกครับปองพบเกมเทนะครับเลือกที่เล่นจะเป็นมาหลอดนะครับส่วนเกียวนะครับเลือกที่เล่นตูเล่นนะครับโอ้โห ถือว่าเลือกได้ดีกันทั้งคู่ครับ
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยเล่นแครี่ด้วยดิ
ไอ้ยิงรอเลยนะที่ลอยได้
เออ
เอาไปเลย
ว่าตามจริงนี่แหละมันกดซับสอนเว้ยแต่ว่า ตอนนี้มาแยกไปแล้ว เอาแปลง
แบนเชี่ยอะไรดี ลิลลี่เหรอ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
กูแบนเชี่ยอะไรดีวะ
เอา
แบนเชี่ยอะไรดี
มันมีนะแล้วอ่ะมันมีเมดแล้วมันมีเมดแล้ว
แบนอะไร แบนลิงไหม
เสียงมันกระตุกอ่ะเออทำนี่เสียงมันกระตุก
ลิงนะลิงลิงนะ
บัตรมันกระจอก
แบนลิงนะ
เออ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง
ทำไมตอนนี้ไม่เปิดไม่เปิดเพลงก่อนคอย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
เลือกเลยเลือกเลย
ปิดบลูทูธเลยปิดบลูทูธเลย
เอ้ยเอาว่าเอ้ยแบนเอ้ยแบนแบนแล้วดีกว่า
จะได้ไม่มีเสียง
เอาที่มันมันอ่ะแต่ว่าแบบ
อ่าซิปเอา
ไอ้ดอนอะไรเงี้ย
เอาซิปเอาซิป เออมึงเอาบัตรเลยพี่อ่ะบัตรเลย บัตรเลยบัตรเลย
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องแบนบัตหรอกไอ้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 มันแล้ว
เคนไม่มีเคนหรอได้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่าย
เชียว่ากูโดนเกลียนกูโดนเกลียน กูเปลี่ยนเกมเล่นโมบายเลเจนด์ดีกว่า
มามึงไม่ได้เอาเงินเลย
เออ กูกูเห็นแค่นี้กูก็โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยเอออย่าเพิ่งกินซอยจุ๊หมดดิ
โอ้ เอิร์ธกูยังไม่ได้กินเลยเอิร์ธ
มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
ไม่หมายถึงว่าตอนเล่นน่ะ
จากเวลิส
ไม่เอาไว้เฮ้ย
ไม่อันเนี้ย
หมายถึงว่าตอนเนี้ยดูได้แต่หมายถึงว่า ถ้าตอนแข่งอ่ะห้ามหันไปดูเพราะไม่ถือว่า
เพื่อนดูก่อนยี่สิบ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อันดูก่อนยี่สิบจำไว้ เอาไหม มาจำไว้
ไอ้ควายไอ้ควายมึงทำอะไร มึงทำไปเพื่ออะไร เฮ้ยอะไรมึงเนี่ยเอา
เป็นอะไร
โอ้ดูมึงดูมึง
ถามว่ามึงเป็นอะไร
มึงดู ไอ้ควาย มึงดูดิ มึงดูดิ
มึงแพ้ละมาการันตี
เอ้ยเหี้ย
การตีการแพ้
มึง
การันตีไว้ตายร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ
จีจีมา
มาช่วยกู
จีจีมา
ควายเออ ไอ้สัตว์
รอปีหน้าเว้ย
กูยังไม่ทำอะไรเลยกูแพ้แล้ว ฮะ เลือกแล้วฮะ
มึงยังไม่แพ้เกมมันยังไม่เริ่มเลยมึงยังรู้อะไรชนะบอ
ครับครับ
มาแข่งกินมาเลยเลยอะไรอะไรนะมีอะไรใส่ไม่ได้
เดเมดีฟอลเอ้ยใช่สกินดีฟอล
ถ้าเจอถ้าเจอกินอ่ะชนะแน่นอนเลย เย้เย้ กินแม่ง
โอ้โหที่ชาร์จเองอยู่ไหน
เหี้ยทุเรศ
เฮ้ย
กูแพ้ตั้งแต่กูยังไม่เริ่มเลยซ้ำ
เป่าด้วยอีเป่าอีเป่า
เอาอีเกียวสองชาม
เฮ้ย skin ไอ้มาร์คไม่ได้หรอไอ้ skin มาร์คไม่ได้ใส่แล้วแกเป่าให้ข้าง
สกินนอลพาร์ท
กูรอเน็ตเอเอเหรอไอ้อุลตร้าแมนอีบอมึงยืนอะไรกับกูเหรอ
อย่างนั้นเน็ตกูดี
ไอ้ไอ้บอลโล
ไอ้มาร์คขอยืมตัวได้ไหม
ฮะ
ขอยืมตัวมึงมาเล่นหน่อย
คืออะไร
ไอ้ฝั่งตรงข้ามมีแต่คอมพิวเตอร์
เล่นดูเองเว้ยหมดเออตอนนั้นมีแต่คอมพิวเตอร์หมดเลยอ่ะ
หน้าเดียวนะคอมพิวเตอร์คนเดียวอ่ะ
เออ
จริงกูไม่ต่างกัน
ไอ้เมฆอะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
มาเล่นเดินแล้วเว้ยเว้ยมาเล่นมาเล่นเน็ตแรงมาเล่นเน็ตแรงเว้ย มาลอนมาลอน
มาละมาละเฮ้ย
มาละ
เฮ้ยมาลอนบินแล้วเว้ย
ทำไมเน็ตทำไมเน็ตกูเหลืองวะ
แม่งมาสองตัวจะสู้ยังไง
โอ้โห ไอ้สัตว์ น้องเดี๋ยวน้อง ใครวะเนี่ย เออใครอันนี้อันนี้ใครวะเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยได้
ไอ้เฟอร์บอล
น้อง เฮ้ยสวยสวย บอลถอยบอลถอยบอลบอลไม่ไหวบอล พ่อมึงอ่ะ เฮ้ย
ฮัลโหลแก เฮ้ยเหี้ยมันมา
เฮ้ยเดี๋ยว ไปไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อน
แต่เฟอร์บอลกูไหวนะ แต่เฟอร์บอลกูไหวนะ
มึงมึงมึงไม่ไหวหรอกถอยก่อนเลย
แล้วมันก็ไม่เข้า
เฟอร์บอลมาเก็บเฟอร์บอลมาเก็บเลือดได้ไหมอ่ะ
ฮะ
เฟอร์บอลมาเก็บเลือดได้ไหม
เก็บได้แต่มันโง่ไม่ยอมเก็บ มันชอบให้เจ้าของเก็บตลอด
ไอ้เหี้ยไปไปบ้อง
เฮ้ย
ไม่ไหวบอกไหว ฮะ ออกมาก็โง่ดิ
ทำไมเน็ตมันกาจังวะ
กูไม่รู้
ไม่เนี่ยมันกากจังวะ
เฮ้ยควายกูเจ็ดหินไอ้สัตว์
แม่ง flicker หนี
ควาย
มาอย่าปากแป๊กอีเหี้ยมึงก่อนจะป้าเวร
ครับพี่ครับ ไป
หนึ่งไม่สองเนี่ย พันคอที่
เฮ้ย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 
หนึ่งสองปองปองสู้ไม่ไหวปองปองต้องถอยครับโอ้โหจังหวะนี้ไอ้ว้าวว้าวว้าว
โอ้เย็ด ถอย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 
ไอ้
เฮ้ยอะไรมาเดี๋ยว
ไอ้ว้าวกลับครับปองปองโอ้เพื่อนมาเติมจังหวะนี้อีชามาเติมแล้วมากับเอ่อฟูเฟอร์เฟอร์ของครับเดี๋ยวนี้เฟอร์มาเข้าไปอีชาโอ้พูดมาต่อไปมา ตอนนี้เลนล่างมีอยู่หูถึงสี่คนนะครับของทีมฝั่งของปองปองตอนนี้แม่บอกแล้วเปิดไปที่มาหลอดเปิดไปที่มาหลอดจะไปเอามาเติมมาแล้วครับจังหวะนี้เลนบนตอนนี้
เฮ้ยไม่ไหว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 ถอยก่อนถอยก่อนถอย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 
ปองปองตายว่าไงอีชาว่าไงจังหวะนี้เป็น ลูกกันโดโอ้โหกันโดมากวัววัววัวจังหวะนี้ปันหนีครับ
ถอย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 
ทีม
เอาว่ะเอาว่ะไปเอาว่ะไอ้น้อง
โอ้ตอนนี้นะครับหูทีมหนึ่งเหลือแค่อ่าเหลือเหลือตัวไอ้ที่ลืมชื่อเฉยอ่ะ
ราชาปีศาจไอ้เหี้ย
ตอนนี้เล่นล่างเหลือแค่นี้ครับตอนนี้หมูเด้งมาเติมตอนนี้อารัมมาเติมครับมาหลอดดูเชิงครับมาหลอดพร้อมเปิดมาหลอดเตรียมเปิดไฟมาหลอดเตรียมเปิดไฟว่าไง โดน ทำไมมันเล่นเลย ตอนนี้ครับ ภาพไม่ชัดเลยอ่ะ ไอ้ครับ หูจังหวะนี้มาหลอดเปิดไฟโห อารัมกับเจนี่ถึงกับต้องหนีครับตอนนี้ว่าไง
ไอ ไอไอมาร์คก่อน
วิตอนนี้เลนล่างใส่กันโอ้โหตอนนี้ครับ
มันมากี่ตัวมันมากี่ตัวอ่าไม่มาไม่มา
เรียบร้อยครับผม
เฮ้ย
ทีมของทีมที่หนึ่งได้ดังไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ย มันเป็นไปได้ยังไง
ถือว่าเป็นม้ามืดของเราเลยครับสำหรับทีมที่สามครับ ทีมที่ดูไม่มีอะไร ทีมที่ดู ว่าเหมือนจะแพ้เขาตั้งแต่แรก
คำชมปะเนี่ย
เก้าหรือเก้าตัวครับตอนนี้
ไม่ไหวไม่ไหวถอยถอยถอย
ไปไหนแป๊บ มากูไปไหนแป๊บนึง
เฮ้ยมันเร็ว
ไปไหนแป๊บนึงไปไหนแป๊บนึง
ทีมสามครับ มันต้องมาอีกครับเลือดทั้งคู่ไม่มีแล้วฟอร์เรนเก็บไว้เล่นไปได้
โอ้ย เอาน้องเอานี่น้อง
จังหวะนี้ว่าเอาหมูเด้งมาแล้วครับโอ้ยตอนนี้เทลกับฟอร์เรนช่วยกันตีป้อมอยู่ครับ
โอ้ย เอาว่ะ
จังหวะนี้
วายไอ้เหี้ยแฮกแบบแฮกแบบไอ้สัส
โอ้ มีอยู่แค่ฟอร์
โอ้โห
นี่ว่าไงเอา
โอ้โหโคตรแหลก
เรียบร้อย เก็บตูเลนไปได้ครับ
โคตรแหลกอ่ะ
ตอนนี้มาช่วยเคลียร์ป้อมเลน
เฮ้ยถอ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 ย
ที่แตกแล้วเลนกลางว่าไงมียามาดะอยู่คนเดียวยามาดะว่าไงยามาดะไม่ไหวครับผมตายไปแล้ว
ยามาตะ
จังหวะนี้ว่าไง
มึงลอง
เน็ตโคตรกากอ่ะ
โคตรตึงอ่ะมึงอ่ะไอ้น้อง กูอยู่แล้ว เอาว่ะเอาว่ะไอ้น้องกูเก่ง
ตอนนี้ทั้งสองทีมเล่นได้อย่างสูสีครับ
สูสีมากเลย
ที่เหมือนจะเป็นทีมรองก่อนเขาตั้งแต่แรกและทีมหนึ่งที่เหมือนจะเป็นทีมที่แชมป์กลับต้องมาโดนทีมสามเล่นแล้วตายเลยตัว
ไอ้สัตว์ชมมะเนี่ย
ถอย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 มาถอยมาถอยมา
จังหวะนี้อ้าวมาเราโดนเก็บไปยังไม่ได้มาช่วยไม่ทันครับเดี๋ยวนะขึ้นก่อน ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เปลี่ยนไปดู
โอ้
ไอ้เหี้ย
เอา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 ไปมีฟอร์เรนแล้วก็มีเทลนะครับเทลนะยิงไปก่อนยิงไปก่อน
หิวหิวหน่อยหิวหน่อย
ตอนนี้
หิวอะไร
ทีมที่หนึ่งจับกลุ่มกันอยู่นะครับพยายามไม่เดินแยกกันนะครับเฮ้ยตายตายเรียบร้อยเอาแล้วเอาแล้วไปตัวเดียวเดี๋ยวมันต้องไป ยังไงตอนนี้ทีมสามเลือกที่จะถอยไปก่อนนะครับเราจะสู้ไม่ไหวหรือกลับไปตั้งหลังกันแน่
นี่มึงปิดเสียงได้ว่ะ เฮ้ย
ตอนนี้เหลือแค่เหลือแค่อีชาเออบอลออกแล้วบอลไปบอลไปแล้วจังหวะนี้ว่าไงเอาทีมหนึ่งเก็บไม่ได้แล้วยังไงยังไงยังไง หนีครับหนีบอลหนีบอลหนีครับหนียังไม่ต้องออกมากันไว้ก่อนครับตอนนี้ว่าไง
ไม่ไหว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 
เก็บตูเล่นไม่ได้
ไม่ไหวไม่ไหว
เอายังไงเอายังไงเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาโห เหมือนตอนนี้ทีมที่สามเริ่มกำลังถดถอยตอนนี้เป็นฝ่ายของทีมที่หนึ่ง
เกมบริษัท ไม่ไหวเหี้ยเข้าไปตายอย่างเดียวไอ้เหี้ย
ป้อมกลางป้อมกลางของทีมที่สามแตกเรียบร้อยครับผม
เรื่องอะไรห้องอ่ะมันพลิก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 
ตอนนี้เลนบนคิดก็ตีกันอย่างเมามันนะครับ มีไอรอนกับไอ ที่ตีกันอย่างเมามันตัดมาที่โอ้โห ทีมสามไอทีมหนึ่งกำลังตีน้ำกันอยู่ครับตอนนี้มีแค่บอลเร็วเดียวทีมสามบอลเร็วเข้าไปบอก ก็บอกนี่ อ้าวว่าไงมา
ไอ้ ไอ้น้องโอ้ย
คลิปเลยนะคลิปเลยนะคลิปเลยนะคลิปเลยล่าง
เอาดิสัตว์ เป็นตัวแบกเป็นตัวแบกไอ้สัตว์เป็นตัวแบก เอ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับไม่ดราม่าไม่ดราม่า เกมก็นำนำอยู่
มันอยู่ในป้อมอ่ะไม่ไหวหรอก มึงทำเหี้ยอะไรมาเนี่ย
จังหวะนี้ว่ายังไงอ้าวเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอลถอยบอลไม่ไหวบอลบอลไม่ไหวไม่ไหว ถอยถอยบอลถอยบอลไม่ไหว มึงจะพุ่งทำไม อ๋อ มึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย เออบอลถอยเลยไม่ต้องสนใจ ไอ้เหี้ยมึงจะปั่นทำไม
โอ้จังหวะนี้ครับ
เออไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้ทำอะไร
เรียบร้อยครับผม
โอ้ยควาย
ตอนนี้บอลหลอดต้องออกมากันบ้านก่อนครับเพื่อนตายหมดแล้วมีการเล่นนะ จังหวะนี้เอา เอาแล้วครับขาหลักขาหลักไว้ยังไง ตอนนี้ทีมหนึ่งได้ถอยไปก่อนนะครั ส่วนทีมสามก็เริ่มเดินเกมขึ้นมาต่อ
อยู่มันอยู่ตรงมังกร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 
เฮ้ยมังกรมังกร เขาเลยเขาเลยเขาเลยไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเขาเลยเขาเลย
อย่าเพิ่ง
เขาเลยสอง
โอ้ย
ตอนนี้ครับทีมสามได้ถอยลงมาก่อนนะครับตอนนี้ เหมือนจะเพิ่งเก็บมังกรไม่ได้ตัวหนึ่ง
ทีมหนึ่งไม่ใช่หรอ
โอ้จังหวะนี้ทีมที่สามครับเลือกเดินเลือกเดินกันสองฝั่ง โอ้ตอนนี้ทีมหนึ่งครับเริ่มจับกลุ่มกันเดินแล้วครับเริ่มที่จะค่อยๆเคลียร์ทีละจุดทีละจุดและจับกลุ่มและจับกลุ่มกันเดินครับตอนนี้
เฮ้ยไหนมาไอ้ไหนมาไหน
ครับ
โอ้ยเหี้ย
ตอนตอนนี้
ถ้ามีคน
ตอนนี้ทีมหนึ่งเหมือนจะเริ่มเดินแยกกันแล้วครับแต่ก็กลับมารวมตัวได้ครับตอนนี้ ตอนนี้มีเทลอยู่ในกลางด้วยนะครับ ว่ายังไงว่ายังไงโอ้โห เดือดเกิน จังหวะนี้ครับทีมหนึ่งทีมหนึ่งเดินรวมรวมแล้วเดี๋ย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 วหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
จดเลยจดเอ้า
เอ้า
แป๊บหนึ่งรอรอเน็ตก่อนแป๊บหนึ่งเน็ตเหมือนจะมีปัญหา มายังเน็ตมายังเน็ตมายัง เดี๋ยวแล้วพร้อมนะครับพร้อมนะครับ เริ่มเลยครับผมโอ้ตอนนี้ครับตอนนี้ ทีมสามเหลือแค่เทลกับมาหลอดสองตัวเองครับ
กดเกิดทีมหาย กดเกิดทีมหาย
ฮะ
กดเกิดทีมหาย
คืออะไร
กูเอาไอ้พลังแฝงเกิดทีม
คืออะไร
ฮะ
ฮะอะไรหาย
ไอ้ที่แบบกดไปแล้วมันจะเกิดทีเลยเวลามันตาย
ตอนนี้นะครับจาก
นี่เหรอ
จากเมื่อกี้
พลังแฝง
จากเมื่อกี้ที่
ไม่หายเนี่ยแล้วกิจการบ้านยังไง
เสียเปรียบเลยครับ เพราะว่าเปิดก่อนได้เปรียบไม่ใช่เสมอไป ตอนนี้ครับ ทีมสามเริ่มเดินเกมขึ้นมา ทีมสามเริ่มจับกลุ่มและเดินเกม
ป้อมตีป้อมตีป้อมตีป้อม
ทีมหนึ่งก็ ออกมาจากป้อมนะครับ ว่าไงตอนนี้ทีมหนึ่งกำลังค่อยๆไล่เก็บป่าไปก่อน ตอนตอนนี้ทีมสามเลือกที่จะเดินรวมอยู่ที่เลนกลางครับเริ่มรวมตัวกันที่เลนกลางแล้วทีมสามแล้วตอนนี้ จะดูว่าจะมีการเปิดไฟเกิดขึ้นหรือไม่ เดี๋ยวเน็ต อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวทุกคนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนทีมเฮ้ยทีมสามใจเย็นทีมสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมสามใจเย็นหยุดก่อน
กูแค่ส่ง
เน็ตเน็ตแป๊บหนึ่งรอเน็ตก่อนรอเน็ตก่อน
ส่งหัวใจเฉย
เน็ตกากชิบหายอ่ะ
เอ็งใช้เน็ตอะไร
ในกูสองร้อยเอสมึงดูฮ่า
โรงเรียน
เน็ตแดงแป๊ดเลย
เอาเอาแบบนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเน็ตต่อได้เป็นเน็ตโรงเรียนหรือเน็ตโรงเรียน อ๋อ
เน็ตแดง
เน็ตหมดตอนแข่ง
เน็ตแดงแป๊ดเลย
เน็ตกลางจัด ตอนนี้เน็ตมายังเน็ตมายัง
แดงแป๊ดเลย
เน็ตมาหรือยังเน็ตมายัง ต่อเลยครับผมต่อเลยครับ ห้าสี่สามสองหนึ่งติ๊งติ๊ง โอเคครับตอนนี้ทั้งสองทีมอยู่ที่เลนกลางเตรียมบวกกันจังหวะนี้เอ้าเอ้า
เน็ตมึงแรงแต่เน็ตกูไม่แรงไงควาย
จังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โห
ถอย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 
ทีมสามมันจะสู้ไม่ได้ครับต้องถอยลงมาก่อนนะครับตอนนี้
ถอย
โอ้โหทีมหนึ่งเดินหน้าเต็มกำลังเดินหน้าบุกเต็มกำลังครับตอนนี้พอมาโดนพอมัน เอ้าเดี๋ยวก็ตายไปหนึ่ง
โอ
ตอน้นี้
ย
ทีมหนึ่งเริ่มเดิน หัวป้อมกลางของทีมสามแตกหมดแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ทีมสามทำได้อย่างเดียวคือทำใจครับผมตอนนี้ทีมสามกำลังกันบ้านอยู่ ทีมหนึ่งบุกไปแล้ว
เลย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 
เดี๋ยววันนี้มาเลยกระโดดเข้ากลางวงแล้วไปแล้วโอ้ยขึ้นแล้วเอ้ายังไงยังไงต่อครับจังหวะนี้ยังไง เรียบร้อยครับผมทีมสามโดนเก็บไป
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายกันวะ ไอ้สัตว์ โอ้เรียบร้อยไอ้สัตว์ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ดัง โอ้ย ทำดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้ว
เออ เกมนี้เป็นเกมที่มันมากครับใน ในตอนแรกนั้นเป็นของทีมสามครับที่ได้บุกตลอดต่อเนื่อง
ปลอบใจปลอบใจ
เอานี่ให้เลยค่ะ
ในตอน
เล่นแบบนี้ในแรง
เอานี่ให้ปอมๆเลย
พอทีมหนึ่งครับได้เลทเกมมา
ปลอบใจ
ทีมหนึ่งได้เก็บและทีมสามได้ในที่สุด
กูเอฟ ซีปังครับกูเอฟ ซี ปังครับ
ยาแบตกูล่ะ
ทีมหนึ่ง
จับมือนะครับจับมือนะครับโดดได้ดีมากโดดได้ดีมาก